ทำตุง นะคะ ได้จำนวนตามที่เราต้องการแล้ว ในที่นี้คุณครู จอยใช้3อันนะคะ 1 2 3ก็คือใช้เชือกที่เราเหลือไว้แบบนี้ค่ะ ต่อกัน ทีนี้สีแดงที่เราทำไปในคลิปที่แล้ว เราจะทำเป็น อันแรก นะคะที่จะมัดเป็นตุง มัดเป็นโมบายค่ะคลิปนี้เราจะมาดูวิธีการมัดโมบาย เราก็ อันนี้จะเป็นปลายไหมพรมที่เราเหลือไว้ในแต่ละอันที่เราพันตุงเสร็จแล้วเนาะ เราก็จะเอามามัดนะคะมัดกับสีแดงตรงนี้ค่ะ วิธีการมัดสอดเข้าไปใน ไหมพรมตรงนี้ค่ะ พัน เพื่อให้การมัดก็ไม่มีขั้นตอนอะไรมากมายทำยังไงก็ได้ให้เขามัด แล้วไม่หลุดนะคะเพื่อนๆ เรากำลังจะ ต่อ ตุงที่เราทำไว้มาประกอบเป็นโมบายค่ะ เพื่อประดับเพดาน ห้องเรียนอนุบาลหรือว่า ศาลา ในงาน วัดต่างๆค่ะประดับได้สวยงามนะคะเวลามี งานบุญ ในที่นี้คุณครูจอยทำเพื่อ เอาไปประดับห้องเรียนค่ะ วันนี้ ถ้าใครได้ติดตามในคลิปที่ผ่านมาก็ได้ นำเสนอนะคะว่าเพดานห้องอนุบาลได้ทำเป็นโมบายด้วยตุง ตอนนี้ก็ได้มาประกอบให้ดูแล้วค่ะอันนี้สีแดงนะคะ สีม่วงผสมกับสีส้มที่เราทำไปในคลิปที่ EP ที่1นะคะ เราประกอบ ยาว คิดว่าน่าจะพอแล้วแหละสี่ชั้น 1 2 3 4นะคะจากนั้นเราก็จะ ทำตุงอันเล็กๆเอามาห้อยฝั่งนี้เดี๋ยวติดตามต่อไปค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็คือการประกอบ ตุงเป็นโมบายค่ะ สวยนะ เดี๋ยวปรับกล้องลงมานิดนึงเพื่อนๆจะได้เห็นชัดๆ ตอนนี้ได้มัด ตุงเป็นโมบายค่ะ ความยาว 4 อันพอ นะคะ แล้วแต่เรา แล้วแต่เพื่อนๆจะเอาไปประยุกต์ใช้ อันนี้เป็นไอเดีย เป็นแนวทางหนึ่งในการทำ ตุง ห้อยเป็นโมบายประดับเพดานห้องเรียนหรือว่า เวลามีงานบุญงานกุศลที่วัดนะคะ ใช้ได้ประยุกต์ใช้ได้ค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมจ้า